ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างครับ ผมสบายดีนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด เกม PSP ใน Android แบบเบสิกสุดๆเลยนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะสอนโหลด เกม PSP ใน Android นะครับ เพราะว่า มีคนถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินว่าโหลดเกมนี้ยังไงโหลดเกมนู้นยังไงโหลดเกมนั้นยังไง ก็ถ้าจะให้ผมโหลดทุกเกมเนี่ยมันก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะเกิน ก็ วันนี้ผมจะมาสอนคร่าวๆเลยนะครับ วิธีโหลดเกม PSP ที่แบบว่าโหลดได้เกือบทุกเกม เกือบทุกเกมนะครับ ไม่ 100%นะครับ ว่าจะโหลดได้ทุกเกม เพราะว่าบางเกมเนี่ยเกมใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วที่มันเพิ่งออกมาเนี่ยอย่าง ผมมีคนนึงมาขอ WWE 2014 เงี้ย ผมก็หาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมว่ามันใหม่มากหรือว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใหม่หรือว่ามันไม่มีเลยใน PSP เพราะว่าผมไม่ได้เช็คนะครับ แต่ผมลองหาดูแล้วมันไม่มีนะครับ เพราะว่า บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีใน PSP หรือว่ามันใหม่มากนะครับ ก็ถ้ามันใหม่มากๆก็จะหายากหน่อยนะครับ ในวิธีการสอนของผมมันอาจจะใช้ไม่ได้กับเกมใหม่ๆนะครับ เพราะว่าบางทีบล็อกมันยังไม่ได้อัปเดตนะครับ <coughs> โอเคก็สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับ ในการ จะดาวน์โหลดเกมให้ได้เนี่ยคือ คุณต้องเช็คก่อนว่าเกมเนี่ยมันเป็นของ PSP แน่นอนหรือเปล่า อย่างถ้าคุณ ไปหา Resident Evil 5 PSP เนี่ย ถ้าคุณเข้าไปดูใน image เนี่ย อย่างค้นรูปเนี่ย มันจะมีเยอะมากเลยเนี่ยของคนไทยก็มี อันเนี้ยเขาเอามาPhotoshop เอาเองนะครับ ผมรู้ได้ยังไงนะหรอ ก็ สังเกตตามความเป็นไปได้ครับว่าดูจากกราฟิก แล้วก็ จากข้อมูลที่รับรู้มาเนี่ย คือ PSP เนี่ย ผมว่ามันเล่นไม่ได้หรอก เพราะว่าเกมเนี่ยสเปค ไม่สูงนะ ถือว่าไม่สูงนะ เทียบกับเกมอื่นเนี่ย แต่ว่าก็สูงพอสมควรเลยสำหรับ PSP เพราะว่าเกมนี้สร้างขึ้นมาสำหรับ Xbox กับ PS3 นะครับ แล้วก็คอมผมเนี่ย ผมรับประกันได้เลย 1,000,000%ว่าคอมผมเนี่ยแรงกว่า PSP แน่นอน ก็ยังเล่นเกมนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยคอมผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็คุณก็ต้องให้แน่ใจก่อนว่าเกมที่คุณอยากเล่นน่ะ มันมีใน PSP แน่นอนหรือเปล่า เนี่ย อย่างเงี้ย มีคนมาถามเนี่ย is there Resident Evil 5 for PSP เนี่ย แล้วก็จะมีคำตอบนะครับ no there is not blah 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 ก็อันนี้แปลว่ามันไม่มีนะครับ ให้ search หาข้อมูลให้แน่นอนก่อน ไม่ใช่แปลว่า อยากเล่นก็ไป search หามาเลย จะโหลดเลยอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพอหาไม่เจอแล้วก็จะผิดหวังนะครับ โอเค อันนี้ก็ข้อมูลใหม่นะครับผมก็เพิ่งเห็นเว็บเมื่อกี้เหมือนกัน เนี่ย อย่างนี้ก็เหมือนกันของ Yahoo เนี่ย มีคนมาถามนะครับโอ้ย <coughs> เนี่ย บอกว่าจะดาวน์โหลด Resident Evil 5 ของ PSP ได้ที่ไหน มันไม่มีนะครับ พวกเนี้ยมามันพวกนี้คงไม่รู้อ่ะ หรือไม่ก็อยากมาหลอกนี่แหละ แล้วก็คุณก็ไปดูเว็บนี้ได้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เว็บดิ ใน YouTube เนี่ย คลิปเนี่ย นี่นะครับ อันเนี้ย เนี่ย Resident Evil 5 PPS เอ้ย PSP 100% Real นี่นะครับ ให้เข้าไปดูได้เลย ผมไปดูคลิปเขามาแล้วเนี่ย เขามาหลอกนะครับ มีคนไทยไปคอมเมนต์ด้วยว่าโหลดจากไหนดีอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่มีนะครับ คนเนี้ย เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย เขาเอาคลิปคนเล่นเกม Resident Evil 5 เนี่ย มาใส่ PSP ของเขาแล้วเขาก็ทำเป็นว่าเขาเล่นอยู่นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปดูคลิปเขาเนี่ย ชื่อคลิปเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ คุณเข้าไปเช็คได้เลย ถ้าคุณเข้าไปดูคลิปเขาเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าเขาใช้อยู่แค่4ปุ่ม 4 ปุ่มเท่านั้น แล้วเขาก็หันบน หันบน หันซ้ายขวาอะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็ PSP เนี่ยมันไม่มีอนาล็อกขวานะครับ ซึ่งแปลว่าเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ยกเว้นแต่จะใช้ปุ่มลูกศรเนี่ย บนล่างซ้ายขวาเนี่ย แต่ในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับ หรือว่าบางเกมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีที่ใช้ L กับ R เนี่ยในการหันซ้ายหันขวา แต่นี้เขาหันบนกับล่างด้วย ก็แปลว่ามันไม่ใช่ L กับ R แล้ว แล้วก็ปุ่ม X เนี่ยเขาใช้ ถ้าสังเกตเนี่ย เขาใช้ปุ่ม X ถ้าเกิดสมมตินะถ้าเกิดในกรณีที่เขาใช้ L กับ R ในการหันเนี่ย ก็แปลว่าเขาใช้ปุ่ม X ในการเล็งกับยิง แล้วเขาจะทำได้ไง แล้วถ้าเกิดเขาใช้ L กับ R ในการหันซ้ายขวาเนี่ย แล้วเขาจะหันบนล่างได้ไง ในคลิปเนี่ยในเกมเนี่ยเขาจะมีฉากหันบนล่างด้วยนะครับ ก็ให้คิดในแง่นี้นะครับ จะได้รู้ได้ว่า <coughs> คลิปที่พวกใน YouTube มีเนี่ยมันจริงหรือเปล่า นะครับ โอเคหลังจากที่คุณรู้แล้วนะครับ ว่าเกมที่คุณต้องการเนี่ยเป็นของ PSP หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าใช่ วิธีแรกนะครับ ที่ผมแนะนำเว็บนี้ผมโหลดมาหลายเกมแล้วนะครับ แทบทุกเกมเลยที่ผมเล่นมาเนี่ย ที่ผม test ที่ผมอะไรให้ดูเนี่ย แทบทุกเกมเลยนะครับ ยกเว้น Kamen Rider Super Climax Hero นะครับ ผมได้สอนโหลดไปแล้ว ทุกเกมเลยยกเว้นเกมนั้นนะครับ ผมโหลดจากEmu Paradise นะครับ ก็สมมติคุณจะโหลดเกมอะไรGod of War ละกัน คุณก็พิมพ์ไปชื่อเกมนะครับ God of War แล้วก็ PSP God of War ของ PSP เนี่ยจะมีหลายภาคนะครับ ให้ถ้าคุณอยากเล่นภาคไหนก็ให้คุณพิมพ์ชื่อภาคนั้นไปนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ PSP ISO Emu Paradise นี่คือวิธีการ search หาของผมนะครับ ในการ search หาเกม PSP ใน Emu Paradise คือผมเข้า Google มาแล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค เนี่ยมี Chain of Olympus แล้วก็ Ghost of Sparta ป่ะจำไม่ได้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไร ก็นี่นะครับ พอคุณเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นมีชื่อเกมอย่างนี้ ให้คุณเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา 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 แล้วมันก็จะเห็นว่า direct download links นะครับ ให้แล้วมันก็จะเขียนว่า download God of War Chain of Olympus แล้วมันก็จะบอกไซส์นะครับ อันนี้ 1.2 กิกนะครับ ให้คุณกดที่สีส้มๆนี้นะครับ มาดิ หลังจากนั้นมันจะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ให้คุณเลื่อนลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันจะมี direct download อีกนะครับ อันเนี้ยให้คุณคลิกสีส้มเหมือนเดิมนะครับ มันจะบอก file size 1.2 กิกอะไรก็ว่าไป ให้คุณคลิกโหลดนะครับ อันนี้ผมจะเลือกใช้เบราว์เซอร์โหลดนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากใช้ตัวช่วยก็ใช้ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้มาแนะนำตัวช่วยนะครับผมมาสอนโหลดนะครับ อะไรเรา ใช้ก็ได้ ก็จะเริ่มเห็น จะเห็นนะครับว่ามันกำลังจะเริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับ โอเค ผมขอไม่โหลดนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับ ในการ โหลด PSP เกม จาก <coughs> Emu Paradise นะครับ ผมได้พูดไปยังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนโหลดอันสุดท้ายแล้ว ถ้าผมไม่พูดถ้าผมพูดซ้ำผมก็ขออภัยนะครับ เอาผมเอาให้แน่ใจดีกว่าว่าผมได้พูดแล้ว โอเค ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสอน โหลด เกม PSP ครั้งสุดท้ายนะครับ ผมจะไม่สอนโหลดอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้สอนโหลดไป เยอะพอสมควรนะครับ ก็ สมมุติใครไม่อยากโหลดเกมGod of War อย่างเงี้ย ก็อยากโหลดเกมอื่น ก็ทำอย่างที่ผมบอกไปก็คือพิมพ์ชื่อเกม แล้วก็ตามด้วย PSP ISO Emu Paradise อย่างนี้นะครับ ก็ คุณก็จะได้โหลดสมใจ ในกรณีที่เกมไม่มีใน Emu Paradise นะครับ อย่างเช่น Kamen Rider Super กาใครเอ้ย เขียนผิด Climax Hero PSP เฮ้ย ISO Emu Paradise เกมนี้ผมเคย search แล้วนะครับ ตอนนั้นมันไม่มีนะครับ ไม่รู้ตอนนี้มียัง นี่นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มี Kamen Rider Super Climax Hero นะครับ มีภาคโฟเซกับภาคโอสนะครับ ในกรณีที่ไม่มีอย่างนี้ให้ทำไง โอเค ที่ผมโหลดมานะครับ คือผมเคยโหลดสอนโหลดไปแล้ว แต่ว่า ในกรณีที่มันไม่มี ให้คุณพิมพ์ชื่อเกมนะครับ Kamen Rider Super Climax Hero PSP โอเค ในกรณีที่มันไม่มีใน Emu Paradise นะครับ ให้คุณพิมพ์ชื่อเกมแล้วก็พิมพ์คำว่า PSP แล้วก็พิมพ์ว่า Hago นะครับ Hago หน้าคลิปของผมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ก็หลัง โอเค ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ไปทำธุระมานิดหน่อย ก็ถึงไหนแล้วโอเค ก็ในกรณีที่มันไม่มีใน Emu Paradise นะครับ ก็ให้เข้ามาในฮาโกะนะครับ ให้พิมพ์ชื่อเกมแล้วก็ PSP แล้วก็ฮาโกะนะครับ ก็เว็บนี้ก็คือ เว็บที่ผมให้ไปนะครับ ในคลิปสอนโหลดเกมนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยในฮาโกะเนี่ย <coughs> มันจะมีหลาย part นะครับ เกมในฮาโกะเนี่ย แต่ในกรณีนี้มันมีแค่ part เดียวนะครับ ก็มันจะมีหลายเว็บให้เลือกนะครับ ว่าจะโหลดเว็บไหน ก็ ตอนที่ผมโหลดไปถ้าจะไม่ผิดผมโหลดจากไฟล์ cloud นะครับ ก็พอคลิกเข้ามาในไฟล์ cloud ก็ต้องรอ 5 วินะครับ มันเป็น ad นะครับ ก็หลังจากรอ 5 วิเสร็จถ้าจะไม่ผิดแทบทุกลิงก์เลยนะครับ หรือว่าทุกลิงก์เลยนี่แหละของในฮาโกะเนี่ย พอเข้ามาแล้วจะมี ad นะครับ ให้รอ 5 วิ หลังจากนั้นให้กด skip ad ครับ <coughs> ตอนนี้น่าจะอยู่ในไฟล์ cloud แล้ว โอเค ก็ตอนนี้อยู่ในไฟล์ cloud แล้วนะครับ สมมุติโหลดจากไฟล์ cloud นะครับ ให้คุณกด request download link นะครับ แล้วมันก็จะมีอันนี้มาให้พิมพ์ตามนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ <coughs> ก็ EASTRY PESIS แล้วกด continue ครับไม่รู้ว่าผมพิมพ์ถูกปะ โอเค ผมพิมพ์ถูกนะครับ พอพิมพ์ถูกมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วมันก็จะมีชื่ออันนี้ชื่อไฟล์นะครับฮาโกลา แล้วก็กดดาวน์โหลดไปครับ แค่นี้มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็โหลดไม่นานมากนะครับ ก็โหลดเร็วพอสมควร เดี๋ยว โอเค ผมจะ stop นะครับ <coughs> อะไรอ่ะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ วิธี เดี๋ยว เอาหายไปไหนอ่ะ เอ้ย ไม่โหลด โอเค ก็อันนี้คือวิธีโหลดจากฮาโกะนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันมีอันอื่นปะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ ถ้ามันเป็นแบบแบ่ง part ก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็คือมันก็แค่จะมีหลายไฟล์กว่า แล้วไฟล์แต่ละอันก็จะเล็กกว่านะครับ แต่อันนี้เป็นแบบไฟล์เดียวนะครับ ก็วิธีก็ใกล้เคียงกัน โอเค งั้นเดี๋ยว วันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ กับ การโหลด เกม PSP ใน Android แบบ Basic เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนแตกไฟล์แบบ Basic นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ จะได้ไม่มีใครมาสงสัยกันนะครับ ว่าทำอย่างนั้นยังไงทำอย่างนี้ยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยใครหลาย ๆ คนนะครับ ในการดาวน์โหลดเกมที่พวกคุณต้องการนะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืม like กับ subscribe ด้วยนะครับ ก็แค่นี้เลยแหละนะครับ จะพูดอะไรอีกอะ ลืมอ๋อแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ หวังว่าคงจะไม่มีคำถามอะไรกันนะครับ ถ้าเกิดมีใครต้องการความช่วยเหลือ นอกเหนือจากนี้นะครับ เกี่ยวกับ PPSSPP ให้คุณ add ไลน์ผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ID ไว้ใต้ล่าง description นะครับ แล้วถ้า add ผมมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาคุณเข้ากลุ่มPPSSPP Thailand นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นพวกคนที่เล่น PPSSPP หรือว่าเคยเล่นก็แล้วแต่นะครับ ก็ ผมว่าเขาน่าจะช่วยคุณได้นะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ add ไลน์ผมมานะครับ เดี๋ยวจะใส่ชื่อไลน์ID ไลน์ไว้ใต้ description นะครับ ก็งั้นวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ